สวัสดีทุกคนนะครับ มาอัปเดตนะครับทุกคน เอ่อถ้าใครติดตามรายการชิงช้าสวรรค์ สองศูนย์สองสอง นะครับ เป็นคู่ที่มันเผ็ดดุเดือดแน่นอนนะครับ ระหว่างประโคนชัยวิทยาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แล้วเจอกับโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งรอบก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งสองโรงเรียนเนี่ยทำไว้ดีมากนะครับ เป็นการยกระดับของรายการชิงช้าสวรรค์กันเลยทีเดียวนะครับ อ่าโรงเรียนแรกก่อนประโคนชัยเนาะที่ดูมาเนี่ยเป็นโชว์ที่แบบประณีตงดงามสวยงาม เป็นโชว์ที่แบบละเมียดละไมมาก คิดว่าอยู่ในโรงละครแห่งชาติที่แบบอลามไปหมดอะทุกคนคือดีงามมากทั้งดนตรีนักร้องคือองค์รวมเนี่ยคือดีในสายงานที่แบบประณีตแล้วก็ละไมที่สุดเลย ละเอียดทุกเม็ดน่ะสำหรับประโคนชัยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งโรงเรียนอาทิตย์ถัดไปเลยก็คือยุพราชจังหวัดเชียงใหม่ เป็นโรงเรียนที่ยกระดับการแข่งขันวงดนตรีลูกทุ่งอ่ะอ่าในรายการชิงช้าสวรรค์อ่ะตั้งแต่ดูมานะ คือยังไม่มีโรงเรียนไหนที่แบบดูแล้วว้าวว้าวว้าวได้ตลอดอ่ะคือภายในสิบสองนาทีอ่ะเราดูแล้วเราลุ้นมันมีอะไรให้เราว้าวว้าวได้ตลอดเวลาเลยอ่าฉากห่อศพอย่างเงี้ยฉากกินของเส้นอย่างเงี้ยแล้วโอ้โหเป็นอะไรเป็นโรงเรียนที่แบบตื่นตามากทุกคน คือทั้งสองโรงเรียนเนี้ยดีกันคนละแบบ ประโคนชัยก็ประณีตงดงามเอ่อส่วนยุพราชก็ดุดัน แล้วก็กล้าที่จะเล่าในเชิงที่ไม่มีโรงเรียนไหนที่กล้าแนวคิดแบบเนี้ยเออมันมันเหมาะกับยุค สองพันยี่สิบสอง อ่ะทุกคน นั่นแหละ แล้วก็คู่นี้เนี่ยมาเจอกันในวันที่ แปด ตุลาคมนะครับ ในรอบร้องเล่นเต้นก็คือจะเป็นการโชว์ skill ร้องการเต้นเล่นดนตรีก็คือจะให้อาจารย์ทั้งสามคนเลือกเลยคนละหนึ่งคะแนนลุ้นมากทุกคนก็อย่าลืมไปชมกันนะครับชิงช้าสวรรค์ สองศูนย์สองสอง นะครับ ทุกวันเสาร์นะครับทุกคน บ๊ายบายไปแล้วครับ